อีกหนึ่งสายนะคะ คุณล้างนะคะ จากกทมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้คุณล้าง
สวัสดีค่ะ
คุณล้างเป็นคนเวียดนามเหรอ
ค่ะใช่ค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
อายุ37แล้วค่ะ
37 ปี อยู่เมืองไหนของเวียดนามอ่ะนะ
ค่ะ อยู่ ติดกับฮานอยอยู่เหงอานติดกับฮานอยค่ะ
ฮานอยก็อยู่ทางตอนบนเนาะใช่ไหม
อืม
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
เวียดนามเหนือเวียดนามเหนือเนาะ
ค่ะ
แล้วมาอยู่ประเทศไทยกี่ปีแล้ว
มาอยู่ประเทศไทยก็4-5 ปีแล้วค่ะ5 ปีแล้ว
5 ปี
อืม
ค่ะ
พูดไทยในยชัดแจ๋วเลยนะเธอไม่มี
<laughs>
ค่ะขอบคุณค่ะ
สำเนียงเวียดนามเหลืออยู่เลยนะ
อื ม
ค่ะ
เนี่ยคนเวียดนามเนี่ยนะคนเวียดนามถ้าพูดไทยเนี่ย
ค่ะ
สำเนียงไทยเลย
ใช่ไหมคะอืม
เออหน้าตาก็ไม่มองไม่ออกเลย
<laughs>
เหมือนกับพี่น้องคนลาวอ่ะใช่ไหมแต่ถ้าพี่น้องกัมพูชาเขมรเนี่ย
ค่ะ ใช่ขาวๆอืม
หรือพม่าเนี่ยรู้
อืม
ยังมีสำเนียงอยู่ใช่
ยังดูออกด้วย
เวียดนามนี่ฟังคุณล้างเนี่ยไม่มีสำเนียงภาษาเวียดนามอยู่เลยนะสักนิดหนึ่
<laughs> ค่ะ
ค่ะ
งนะ
เดี๋ยวก็ออกมาเรื่อยๆค่ะ
อ๋ออย่าให้พูดมากใช่ไหมเดี๋ยวก็ออกมาใช่ไหม
ที่สำคัญฟังเข้าใจทุกเรื่องเนี่ยอันนี้
ค่ะ
เออแต่ชัดอ่ะชัดมากใช่ไหม
สำคัญนะอืม ค่ะ
เออในสวัสดีภาษาเวียดนามว่าไงนะลองสวัสดีนะ
ชินเจ้า
ซินเจ้า อ่า
อื
ค่ะ
ม
แล้วมาทำอะไรอยู่ประเทศไทย
ค่ะคือตอนนี้หนูจดทะเบียนสมรสกับสามีคนไทยอะค่ะ
ครับ
อืม
จดได้ประมาณก็4
มี
ปีแล้วค่ะ
4 ปีแล้วมี
แล้วก็ คือหนูจะอยากถามเรื่องเกี่ยวกับขอต่างชาติอะค่ะ
อืม ขอสัญชาติใช่ไหมคะ
จะโอนสัญชาติมาเป็นคนไทยอย่างนี้เหรอตามสามีใช่ไหม
ค่ะค่ะ
อืมมีลูกด้วยกันไหม
มีลูกแล้วค่ะลูก3 ขวบแล้วค่ะ
อื
มีลูกด้วยกันนะอยากโอนสัญชาติมาเป็นคนไทยตามสามีนะมีอาชีพ
มค่ะ
ใช่
ทำงานเป็นหลักแหล่งใช่ไหม
ค่ะคือมีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งแต่สามีเขาก็อายุเยอะแล้วเนาะก็ไม่ได้ทำงานอะไรค่ะแล้วตั้งแต่หนูมาอยู่กับเขานี่หนูก็ไม่ได้ทำงานอะไรเลยค่ะ
อันนี้แหละมันจะเป็น
อืม
ประเด็นอยู่ที่ชักเนี่ยว่า
ค่ะ ทำงานไหมอยู่ยังไง
การจะแปลงสัญชาติมาเป็นคนไทยตามสามีเนี่ยแปลงได้ครับอันนี้เราก็ต้องไปเราอยู่จังหวัดไหนอะปัจจุบัน
ตอนนี้อยู่เขตบางรักอะค่ะ
บางรักก็ไปต้องไปติดต่อที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเคยไปยื่นไหมเคยไปยื่นขอไหม
ยังค่ะยังไม่เคยเลยกำลังคิดอยู่แต่ยังไม่รู้ว่าคือเราอยู่มา5
เออ
ปีต่อวีซ่านอนโอมา4 ปีนี้แล้วคือเราสามารถขอได้หรือยังแล้วเขามีเงื่อนไขมีกำหนดอะไรบ้าง
มีเงื่อนไข
แล้ว
อืม
เยอะเลยครับ
ก็
ค่ะ
ได้อีกข้อนึงอยากถามคือ
อย่างที่ผมบอกหนึ่ง หนึ่งแต่งงานกับคนไทยนี่ก็เป็นเงื่อนไขสองมีบุตรด้วยกันนี่ก็เพิ่มโอกาส
อืม ค่ะ
สามมีอาชีพมีรายได้
อืม
มากพออย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
ถ้าไม่มีอาชีพไม่มีรายได้มาอยู่ก็ไม่ก็คนยากนะเห็นไหม
อืม
ยังมีเงื่อนไขอื่นๆอีกหลายเงื่อนไขต้องยื่นที่แล้วก็ต้องสอบประวัติอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะ
มีผลด้วยเนาะอืม อืมอาจจะมีค่า
ถามว่า
ค่ะ
ใช้จ่ายด้วย
เปลี่ยนสัญชาติได้ไหมได้ครับแปลงสัญชาติจากเวียดนามมาเป็นไทยได้ไหมต้องทำตามเงื่อนไขกติกาแต่ถามว่ายากไหม
อืม
ยาก plus อะ
<chuckles> บวกบวก
ค่ะ
ยากยากบวกบวกเลยอะยากยากครับยากไม่ง่ายไม่ง่ายเนาะไม่ง่าย
<chuckles> เออค่ะ แต่ก็มีแนวทางแล้วพี่หนอมอืม
แต่ว่าถามว่าได้ไหมได้ครับก็ไปทำให้มันเข้าเกณฑ์ไปยื่นเรื่องที่
ค่ะ อืม
สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะ
ค่ะแล้วคือมีข้อนึงอยากถามอีกคือเขาบอกว่า
อืม
ถ้าเราเปลี่ยนต่างชาติได้โอนต่างชาติได้นี่เราต้องสละต่างชาติเวียดนามต้องทิ้งไปเลยอ่ะเป็นคนไทยอย่างเดียวคือถ้าเข้าเวียดนามอย่างนี้เราก็ต้องทำตามกำหนดที่ทางเวียดนามใช้พาสปอร์ตคนไทยอย่างเดียวไม่มีสิทธิ์อะไรอยู่เวียดนามเลยเขาบอกอย่างเงี้ยใช่หรือไม่คะ
ใครบอกอ่ะใครบอกอ่ะ
มีนายหน้าคนนึงอะค่ะ
อ๋อนายหน้าคืออย่างนี้ครับ คืออย่างนี้นะ การแปลงสัญชาติเนี่ยตามกฎหมายสัญชาติของประเทศไทยเนี่ยคนเราเนี่ยมีสัญชาติได้สัญชาติเดียว
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพอมาแปลงเป็นไทยเราก็แปลว่าเราก็ต้องสละสัญชาติเวียดนามใช่ไหม
ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันเธอกลับไปประเทศเวียดนามเธอก็ยังเป็นคนเวียดนามอยู่ครับก็ไม่ได้ถอนสัญชาติเธอนี่
อืม ค่ะ
แล้วกฎหมายสัญชาติเนี่ยเขาไม่ให้ถอนสัญชาตินะ
ค่ะ
บอก
ค่ะ
ไม่พอใจจิมมี่แล้วจับถอนสัญชาติซะเลยไม่ได้
เออ
เวียดนามเขาไม่ได้ถอนเธอเธอกลับไปเวียดนามเธอก็ยังเป็นเวียดนามอยู่แต่มาประเทศไทยเธอแปลงสัญชาติเธอได้สัญชาติไทยเหมือนคนไทยอ่ะ
ค่ะ อืม
เหมือนคนไทยที่ไปแปลงสัญชาติไปต่างประเทศอ่ะ แล้วเราไม่ได้ถอนสัญชาตินะไม่ได้ถอนเขานะ
อืม ค่ะ
กฎหมายสัญชาติปี08ไม่ได้มีการถอนสัญชาติแต่ในกฎหมายบอกว่าคนเรามีได้สัญชาติเดียว
อืม
โอเคไหม
ค่ะแล้วคืออย่างนี้ ถ้าสมมติว่าหนูจะกลับเวียดนามอย่างเงี้ยเข้าไปผ่านด่านเวียดนามเนี้ยหนูต้องใช้พาสปอร์ตเวียดนามหรือว่าเป็นของไทยอะค่ะ
ถ้าถึงตอนนั้นนะถ้าถึงตอนนั้นนะเธอต้องใช้พาสปอร์ตไทยแล้วเพราะว่าอะไรรู้
น่าจะยื่นสองเล่มเนาะ
อืม
ไหมเธอก็ไม่มีพาสปอร์ตเวียดนามแล้วนี่ใช่ไหม เว้นแต่เธอต้องกลับไปต่อพาสปอร์ตเวียดนามอ่ะ
เพราะว่าก็ต้องเปลี่ยนทั้งหมดใช่ไหมล่ะถ้าเป็นสัญชาติ
ใช่เธอต้องไม่
อ่า
ไทย
ขาดทางโน้นอ่ะ
อ่า
อืม
แล้ว
เธอต้องไม่ขาดทางโน้นอ่ะ
อ๋อ แล้วคือ
เออ
อืม
อย่างนี้สมมติว่าหนูเข้าไปอยู่เวียดนามก็เหมือนว่าเวียดนามอย่างเงี้ยใช้พาสปอร์ตมาไทยแล้วเวียดนามเขาบอกว่าอยู่ได้แค่1 เดือนนะถ้าเลย1 เดือนไปโดนปรับหนูก็ต้องยอมโดนปรับก็ต้องเป็นอย่างนั้นใช่ไหมคะ
คุณล้างครับ
ค่ะ
ที่หนูถามเนี่ยอีกไกลมากเลยครับ
<chuckles> ค่ะ
นะอีกไกลมากหนู
ใช่
เอาผลนี้ก่อนนะเอาตรงนี้ก่อนก็คือ
ค่ะ
อืม
ว่าการไปยื่นแปลงสัญชาติเนี่ยการขอถือสัญชาติไทยตามสามีของหญิงซึ่งเป็นคนต่างด้าวโดยการสมรสจดทะเบียนสมรสไหม
ค่ะ
ค่ะค่ะมีค่ะ
โจทย์นะ ผู้ยื่นคำขอมีภูมิลำเนาอยู่ในกทมยื่นต่อผู้บังคับการอำนวยการกองบัญชาการตำรวจสันติบาลนะที่สันติบาลนะสันติบาลก็จะอยู่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าอยู่ในจังหวัดอื่นก็ไปที่ผู้การจังหวัดนั้นๆนะครับ
อืม
สิ่งที่ต้องนำไปก็มีทะเบียนบ้านนะ
ค่ะ ค่ะ
หนังสือเดินทางนะที่เราพกอยู่นะ
ค่ะ
ใบสำคัญประจำตัวคนต่างด้าวถ้ามีทะเบียนสมรส
ค่ะ ค่ะ
นะทะเบียนฐานะแห่งครอบครัว นะ
ค่ะ
อันนี้ก็ต้องดู
เอกสารหลักฐานของสามีบัตรประชาชนทั้งหมดนะ
ค่ะ
นะครับมีค่าธรรมเนียมด้วย
อืม
ค่ะ
ค่าธรรมเนียมค่าพิมพ์ลายนิ้วมือก็100 บาท
ค่ะ
นะ แล้วก็เอกสารต่างๆติดต่อคุณติดต่อไปถามเขาก่อนก็ได้ครับคุณจดเบอร์โทรศัพท์ไว้ครับ
ค่ะ เดี๋ยว
พร้อมจดไหม
ค่ะพร้อมแล้วค่ะ
02252
02252
5961
5961
โทรไปถามก่อน
ค่ะ
ค่ะ
นะโทรไปถามสำนักงานตำรวจแห่งชาติก่อนนะจะให้คำตอบว่าเราจะเริ่มต้นยังไงดีนะแต่ถามว่าได้ไหมได้ครับเรามีสามีเป็นคนไทยถามว่ายากไหมยากครับผม
อืม ค่ะ อืมมีเกณฑ์อยู่เนาะ
ไม่เช่นนั้นเขาก็สวมรอย
อืม
แต่งงานทำเป็นแต่งงานกันแล้วก็แปลงสัญชาตินี่ครับคือมันทุจริตมันทำได้หลายรูปแบบอะนะเข้าใจเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็เลยทำให้คนที่อยากมาจริงๆ
สวัสดี
ค่ะ
นี่ก็ลำบาก
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณสองท่าน
อืม สวัสดี
ครับ
มากๆนะคะ
ค่ะคุณลา
ครับสวัสดีครับ